ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเบรนท์ฟอร์ดคึกจัดโทนี่ทีเด็ดลิเวอร์พูลใช้สามหน้าซาลามาเน่ลุ้นกำชัยยึดฝูง ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ เบรนท์ฟอร์ดน้องใหม่ฟอร์มสุดติ่งหวังลุ้นสามแต้มในบ้านตัวเองจัดอีแวนโทนี่หัวหอกตัวเก่งล่าตะข่ายในเกมลีกพบกับหงส์แดงครั้งแรกในรอบเจ็ดสิบสี่ปีโดยเจอร์เก้น คล็อปป์เน้นเต็มสูบจัดสามประสานทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดิโก้โชต้าและซาดิโอมาเน่บุกล่าชัยเพื่อลุ้นนำหัวตารางต่อไปในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เริ่มแข่งขันเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเบรนท์ฟอร์ดปะทะลิเวอร์พูล ถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล เอช ดี หนึ่ง สนามเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียม สภาพทีมโดยทั่วไป เบรนท์ฟอร์ด โทมัสแฟรงค์พาน้องใหม่เบรนท์ฟอร์ดออกสตาร์ทห้าเกมแรกในลีกได้สวยด้วยการชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งโดยฟอร์มเมื่อสัปดาห์ก่อนแกร่งมากบุกไปชนะวูฟได้สองต่อศูนย์ทั้งที่เหลือตัวผู้เล่นสิบคน กลางสัปดาห์เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านไล่ถล่มโอแฮมไปอีกเจ็ดต่อศูนย์ทั้งที่แฟรงค์เปลี่ยนยกชุดสิบเอ็ดคนซึ่งนัดนี้ชันดอนปาปติสเตที่โดนไล่ออกวันกับหมาป่าพ้นโทษแบนเรียบร้อยเพราะนับโทษในเกมกับโอแฮมไปเรียบร้อย ทีมต้องลุ้นความฟิตของริโก้เฮนรี่นักเตะฝั่งซ้ายที่เจ็บข้อเท้า ขณะที่แมตต์เบสโซเลนเซนเจ็บเข่าและดาซินวาเจ็บสะโพกจะพลาดการลงสนามแน่นอน โดยเบรนท์ฟอร์ดมีอีวานโทนี่เป็นตัวชูโรงแดนหน้านัดก่อนกับวูฟเขายิงหนึ่งจ่ายหนึ่ง ลิเวอร์พูล เจอร์เก้น คล็อปป์พาทีมหงส์แดงเต็งสามลงสนามห้านัดในลีกด้วยการชนะสี่เสมอหนึ่งมีสถิติเหมือนกับเชลซีเป๊ะๆทุกอย่าง ทั้งสองทีมนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในเวลานี้เกมกลางสัปดาห์ลิเวอร์พูลบุกชนะนอริชสามต่อศูนย์ในคาราบาวครับรอบสามโดยส่งตัวสำรองลงเพียบงานนี้จะกลับมาใช้ตัวจริงอีกครั้ง โดยทีมต้องลุ้นความฟิตของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและนาบีเกตาขณะที่ฮาวิเอเลียตโรแบร์โต ฟีมิโนและติโกอาคันตาราจะพลาดการลงสนามในนัดนี้เพราะอาการบาดเจ็บ ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามเบรนท์ฟอร์ด สาม ห้า สอง ดาบิด รายา คริสโตเฟอร์ เอเยอร์ ปอนตุส แยนสัน เอธาน พินนอก เซกี้กายอส ชันดอน ปาปติสเต คริสเตียน นอร์การ์ด วิตาลี ยาเนล ริโก้ เฮนรี่ ไบอัน เอมเบลโม อีแวนโทนี่ ผู้จัดการทีมโทมัส แฟรงค์ ลิเวอร์พูล สี่ สาม สาม อลิสัน เบเกอร์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน เจลมาติป เฟอร์กิล ฟันได แอนดรู โรบสัน จอร์แดน เฮนเดอร์สัน ฟาบินโย เจมส์ มิลเนอร์ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดิโอโก้ โชตา ซาดิโอ มาเน่ ผู้จัดการทีมเจอร์เก้น คล็อปป์ ผู้ตัดสินสจวต แอดเวล ผลการพบกัน ห้า นัดหลังสุด วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รายการดิวิชั่นหนึ่ง ผลการแข่งขัน เบรนท์ฟอร์ด หนึ่ง ลิเวอร์พูล หนึ่ง ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าสี่หก รายการดิวิชั่นหนึ่งเดิม ลิเวอร์พูล หนึ่ง เบรนท์ฟอร์ด ศูนย์ ยี่สิบห้า มีนาคม สามสิบเก้า ดิวิชั่นหนึ่งเดิม ลิเวอร์พูล หนึ่ง เบรนท์ฟอร์ด ศูนย์ สิบเก้า พฤศจิกายน สามสิบแปด ดิวิชั่นหนึ่งเดิม เบรนท์ฟอร์ด สอง ลิเวอร์พูล หนึ่ง วันที่ สิบเก้า มีนาคม สามสิบแปด ดิวิชั่นหนึ่งเดิม เบรนท์ฟอร์ด หนึ่ง ลิเวอร์พูล สาม วิเคราะห์ประเด็นสำคัญก่อนเกมพรีเมียร์ลีกหงส์แดงบุกเยือนน้องใหม่เบรนท์ฟอร์ด หนึ่ง หงส์แดงกับสถิติไร้พ่ายในเกมลีก จนถึงณเวลานี้ที่ลิเวอร์พูลไม่พบเจอกับความพ่ายแพ้ในเกมพรีเมียร์ลีกมาแล้วกว่า เจ็ด เดือนนับตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมา โดยเกมล่าสุดที่พวกเขาพ่ายแพ้ก็คือการพบกับน้องใหม่ในฤดูกาลก่อนอย่างฟูแล่มที่บุกมายัดเยียดความปราชัยถึงแอนฟิลด์ศูนย์ต่อหนึ่ง แต่หลังจากนั้นนับเป็นเวลา สิบห้า เกม เจอร์เก้นคล็อปป์พาทีมคว้าชัยไปได้ถึง สิบสอง เกม เสมอไปเพียง สาม และยังไม่แพ้ใคร โดยก่อนหน้านั้นในปี สองพันยี่สิบ หงส์แดงเคยทำสถิติเอาไว้มากถึง สี่สิบสี่ นัดติดต่อกัน เป็นรองเพียงอาร์เซนอลในปี สองพันสี่ และเชลซีในปี สองพันห้า ที่ทำไว้ สี่สิบเก้า นัดเท่านั้น สอง เบรนท์ฟอร์ด น้องใหม่พันอึด หากดูแค่ชื่อชั้นของสโมสรหลายคนอาจจะคิดว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลเจองานง่าย เพราะเป็นการพบกับทีมน้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกที่อาจจะบังเอิญชนะเพลย์ออฟขึ้นมาในฤดูกาลนี้ แต่หากใครได้ดูฟอร์มการเล่นของเบรนท์ฟอร์ดในปีนี้ต้องบอกเลยว่าโทมัสแฟรงค์สามารถยกระดับทีมขึ้นมาจนทัดเทียมสูสีกับบรรดาขาประจำลีกสูงสุดได้เป็นที่เรียบร้อย แถมเกมนัดเปิดสนามพวกเขายังจัดการเอาชนะอาร์เซนอลมาได้อย่างไม่ยากเย็น สองต่อศูนย์ ที่สนามแห่งนี้มาแล้ว จนหลายคนยกไปเทียบว่ามีความใกล้เคียงกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เมื่อสองฤดูกาลก่อนที่ขึ้นมาก็สามารถสร้างความฮือฮาและเกือบจะได้ไปเล่นยูโรปาลีกหลังจบฤดูกาล เพราะฉะนั้นหากหงส์แดงประมาทแล้วก็อาจจะไม่รอดกลับออกมาก็เป็นได้ สาม สถิติที่น่าสนใจต่างๆแบบหมัดต่อหมัดในฤดูกาลนี้ เกมรุกจำนวนประตูในฤดูกาลนี้เบรนท์ฟอร์ด ห้า ลิเวอร์พูล สิบสอง ได้จากจุดโทษเบรนท์ฟอร์ด หนึ่ง ลิเวอร์พูล หนึ่ง ยิงได้จากในกรอบเบรนท์ฟอร์ด ห้า ลิเวอร์พูล สิบเอ็ด ยิงได้จากนอกกรอบเบรนท์ฟอร์ด ศูนย์ ลิเวอร์พูล หนึ่ง ยิงได้จากลูกโหม่งเบรนท์ฟอร์ด หนึ่ง ลิเวอร์พูล หนึ่ง จำนวนครั้งที่ยิงทั้งหมดเบรนท์ฟอร์ด สามสิบเจ็ด ลิเวอร์พูล แปดสิบสาม ยิงตรงกรอบเบรนท์ฟอร์ด สิบสอง ลิเวอร์พูล สี่สิบสาม ยิงชนเสาและคานเบรนท์ฟอร์ด สาม ลิเวอร์พูล หนึ่ง จำนวนครั้งที่จ่ายบอลเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ลิเวอร์พูล สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด จำนวนครั้งที่จ่ายบอลสำเร็จเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ลิเวอร์พูล สองพันสามร้อยสามสิบ อัตราการจ่ายบอลสำเร็จเบรนท์ฟอร์ด เจ็ดสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ลิเวอร์พูล แปดสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกมรับจำนวนประตูที่เสียเบรนท์ฟอร์ด สอง ลิเวอร์พูล หนึ่ง คลีนชีทเบรนท์ฟอร์ด สาม ลิเวอร์พูล สี่ เสียประตูจากในกรอบเบรนท์ฟอร์ด หนึ่ง ลิเวอร์พูล หนึ่ง เสียประตูจากนอกกรอบเบรนท์ฟอร์ด หนึ่ง ลิเวอร์พูล ศูนย์ บล็อกลูกยิงเบรนท์ฟอร์ด แปด ลิเวอร์พูล สิบสอง เข้าสกัดเบรนท์ฟอร์ด สี่สิบเก้า ลิเวอร์พูล สามสิบเก้า ใบเหลืองเบรนท์ฟอร์ด เก้า ลิเวอร์พูล ห้า ใบแดงเบรนท์ฟอร์ด หนึ่ง ลิเวอร์พูล หนึ่ง เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือของลิเวอร์พูลกล่าวชื่นชมในสไตล์การเล่นของเบรนท์ฟอร์ดและสิ่งที่โทมัสแฟรงค์ทำหลังมีผลงานน่าประทับใจนับตั้งแต่เลื่อนขึ้นสู่พรีเมียร์ลีก เบรนท์ฟอร์ดเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกผ่านการเพลย์ออฟก่อนเริ่มต้นการเล่นในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ด้วยชัยชนะเหนืออาร์เซนอลและปัจจุบันรั้งอันดับกลางตาราง เบรนท์ฟอร์ดยังพบกับบททดสอบใหญ่ด้วยการเจอลิเวอร์พูลในสุดสัปดาห์นี้กระนั้นคล็อปป์ก็ได้กล่าวชื่นชมถึงสิ่งที่พวกเขาแสดงให้เห็นตั้งแต่เลื่อนชั้นขึ้นมา เมื่อถามว่าเบรนท์ฟอร์ดช่วยมอบความรู้สึกสดใหม่ให้ได้มากขนาดไหนคล็อปป์ตอบว่ายอดเยี่ยมสุดๆเลยล่ะผมได้ชมงานแถลงข่าวของโทมัสแฟรงค์และนั่นเป็นหนึ่งในสิ่งที่ entertain ที่สุดสิ่งหนึ่งที่ผมได้ดูมาในช่วงปีหลังๆเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงที่พูดถึงนักเตะแต่ละคนเป็นงานแถลงข่าวที่ดีมากๆเราต้องเริ่มด้วยสิ่งนั้นพวกเขาเองก็เล่นฟุตบอลได้อย่างยอดเยี่ยมทีมที่พวกเขามีก็ยอดเยี่ยมเช่นกันโทมัสทำได้ดีมากๆเบรนท์ฟอร์ดทำได้ยอดเยี่ยมเลยทั้งการเสริมทัพพวกเขาแตกต่างขนาดไหนพวกเขาแสดงสิ่งนั้นให้เห็นได้มากขนาดไหนแม้จะมีเงินน้อยแสดงให้เห็นว่าเป็นไปได้ที่จะสร้างสิ่งที่พิเศษมากๆลิเวอร์พูลถูกคาดหมายว่าจะเก็บสามแต้มได้จากการไปเยือนถิ่นลอนดอนตะวันตกในเกมวันเสาร์ถึงอย่างนั้นคล็อปป์ยอมรับว่าเบรนท์ฟอร์ดก็มีโอกาสที่ทำแสบใส่พวกเขาได้เช่นกัน ใช่พวกเขามีโอกาสชนะไม่ใช่เพราะนี่คือฟุตบอลแต่เป็นเพราะฟุตบอลที่พวกเขาเล่นพวกเขาเป็นทีมที่ขัดเกลามาอย่างดีในระบบ สาม ห้า สอง หรืออะไรก็ตามที่พวกเขาเรียก ทุกคนรู้ว่าต้องทำอะไรทุกคนจะช่วยกันทุ่มเทมากยิ่งขึ้นกับการเล่นในสนามใหม่ ผมได้ชมเกมที่พวกเขาเจออาร์เซนอลผมเห็นพวกเขาฉลองชัยชนะเป็นเรื่องเยี่ยมที่ได้เห็นเช่นนั้นเรารู้ว่าจะได้พบกับอะไรในการไปเยือน มันจะเป็นเกมที่ยากมากแต่ก็สมควรแหละนี่คือฟุตบอลเราต่างมีโอกาสกันทั้งนั้น เราทุกทีมอยากจะคว้าชัยพวกเขาจะลองสักตั้งแน่นอนเราจะลองสักตั้งเช่นกันเป็นเกมที่สำคัญสำหรับเรามากผมตั้งตารอเลยล่ะ โอเลกุน่าโซชากุนซือแมนยูไนเต็ดออกมาตำหนิผู้จัดการทีมคนหนึ่งซึ่งทุกสื่อระบุว่าเป็นเจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่ลิเวอร์พูลว่าเป็นตัวการที่ทำให้ผีแดงได้จุดโทษน้อยลงในฤดูกาลนี้ โซชารู้สึกหงุดหงิดหลังจากที่คริสเตียโนโรนัลโดถูกปฏิเสธจุดโทษถึงสองครั้งในเกมชนะเวสต์แฮมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและรู้สึกว่ายูไนเต็ดควรที่จะได้จุดโทษในการปะทะของมาร์คโนเบิลต่อเจสซี่ลินการ์ดเมื่อทั้งสองทีมพบกันอีกครั้งในถ้วยคาราบาวครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อคืนวันพุธ นายใหญ่ผีแดงรู้สึกว่าคล็อปป์มีส่วนทำให้เกิดปัญหาตั้งแต่ที่กุนซือชาวเยอรมันบ่นในเดือนมกราคมเกี่ยวกับจำนวนจุดโทษที่ยูไนเต็ดได้รับ เราแค่ต้องหวังว่าเราจะได้ในสิ่งที่เราสมควรได้รับโซชากล่าวก่อนเกมพระแอสตันวิลล่า เราน่าจะได้จุดโทษสามครั้งในสองเกมหลังสุดมีผู้จัดการทีมคนหนึ่งที่กังวลว่าเราจะได้จุดโทษในปีที่แล้วและจากนั้นก็ดูเหมือนว่าการตัดสินใจให้มันยากขึ้น ผมได้เห็นความแตกต่างอย่างมากนับจากนั้นเป็นต้นมาคุณต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ตัดสินและหวังว่าเราจะได้รับการเป่าที่ถูกต้องในไม่ช้านี้ สโมสรลิเวอร์พูลไม่มีความตั้งใจที่จะดึงฟิลิเป้คูตินโญ่เพลย์เมเกอร์สำรองของบาร์เซโลนามาร่วมทัพในตลาดมกราคม สองพันยี่สิบสอง แม้ครั้งหนึ่งดาวเตะซัมบ้าเคยสร้างชื่อที่แอนฟิลด์ รายงานจากเอลนาซิโอนานกาตาโลเนียว่าหลังจากคูตี้ย้ายออกจากหงส์แดงไปบาร์ซ่าเมื่อตลาดมกราคม สองพันสิบแปด เส้นทางอาชีพก็มีแต่ดิ่งลงเพราะไร้การสนับสนุนจากเทรนเนอร์ที่ค้ำหนูทุกๆคน ครั้นได้โอกาสยืมตัวค้าแข้งให้บาเยิร์นมิวนิกก็แค่เปลี่ยนบรรยากาศ ดังนั้นเอเย่นนักเตะเคียชูรับเชียนจึงวิ่งเต้นมองหาความเป็นไปได้เพื่อย้ายกลับไปเล่นให้คล็อปอีกครั้ง อีกทั้งอสุกลาน่าก็หวังปล่อยแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีออกไปเพื่อลดค่าจ้างก้อนโต อย่างไรก็ตามท่าทีจากเมอร์ซี่ไซด์ไร้ซึ่งความตั้งใจเอาคูตินโญ่กลับมาทั้งจากการยืมใช้งานหรือซื้อขาดราคาย่อมเยาเพราะบอส เจ เค ยังไม่ยกโทษให้แก่นักเตะที่หักหลังทีม บวกกับแผนงานปัจจุบันสามารถเล่นฟุตบอลได้แบบมองข้ามดาวเตะสไตล์เพลย์เมเกอร์ ฟีจิเคสสื่อเมืองกระทิงเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลยังคงสนใจทาบทามมาโก อาเซนซิโอกองกลางของเรอัลมาดริดมาร่วมทีมในอนาคตอันใกล้ ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีตกเป็นข่าวว่าขู่จะย้ายสังกัดในตลาดหน้าหนาวหากยังไม่รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องแม้เพิ่งระเบิดแฮตทริกในเกมถล่มมายอร์กาเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่อาเซนซิโอก็ยังมีโอกาสย้ายออกจากถิ่นซานติโกบาร์เบลและหงแดงก็พร้อมตามจีบ รายงานอ้างว่าเจอร์เก้นคล็อปต้องการเสริมทีมอีกและมองว่านักเตะทีมชาติสเปนรายนี้คือการเซ็นสัญญาสำคัญของเขา สองกูรูดังเมืองพอดีมาร์คลอเรนสันและไมเคิลโอเว่นฟันธงพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ดูกันคู่เอกเชลซีพบแมนซิตี้จะลงเอยอย่างไร ทัศนะของลอเรนสันวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน เชลซีเสมอแมนซิตี้ หนึ่งต่อหนึ่ง แมนซิตี้ชนะแอสตันวิลล่า สองต่อศูนย์ เอเวอร์ตันชนะนอริช สองต่อศูนย์ ลีดชนะเวสต์แฮม สองต่อหนึ่ง เลสเตอร์ชนะเบอร์ลี่ สองต่อหนึ่ง วัตฟอร์ดเสมอนิวคาสเซิล หนึ่งต่อหนึ่ง เบรนท์ฟอร์ดแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์ต่อสอง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายน เซาท์แฮมป์ตันชนะวูฟ สองต่อหนึ่ง อาร์เซนอลเสมอสเปอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน คริสตัลพาเลซเสมอไบรตัน หนึ่งต่อหนึ่ง ทัศนะของโอเว่นวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน เชลซีชนะแมนซิตี้ สองต่อหนึ่ง แมนยูไนเต็ดชนะแอสตันวิลล่า สองต่อศูนย์ เอเวอร์ตันชนะนอริช สามต่อศูนย์ ลีดแพ้เวสต์แฮม หนึ่งต่อสอง เลสเตอร์ชนะเบอร์ลี่ สองต่อหนึ่ง วัตฟอร์ดเสมอนิวคาสเซิล หนึ่งต่อหนึ่ง เบรนท์ฟอร์ดแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์ต่อสอง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายน เซาท์แฮมป์ตันแพ้วูฟ ศูนย์ต่อหนึ่ง อาร์เซนอลแพ้สเปอร์ หนึ่งต่อสอง วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน คริสตัลพาเลซเสมอไบรตัน หนึ่งต่อหนึ่ง ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ